ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
เหรียญ IOST จะมีกิจกรรมในวันที่ 30 กันยายนที่บนกระดานเทรดของ Binace นะครับหรือเว็บเทรดของ Binace ฉะนั้นกิจกรรมนี้จะมีความสำคัญอย่างไรต่อราคาของเหรียญ IOST ในขณะนี้นะครับควรจะเก็บหรือไม่นะครับ IOST ตอนนี้ถูกแล้วนะครับและ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปให้คำตอบกันอีกทีว่าเหรียญ IOST จะมีแนวโน้มอย่างไรนะครับในวันที่ 30 กันยายนเดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับเนื่องจากเหรียญ IOST จะมีอีเวนต์พิเศษในวันที่ 30 กันยายนนะครับและมีการจับมือกับ Bitkub นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาของ IOST ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับว่าราคา IOST น่าเก็บไหมตอนนี้และงานอีเวนต์ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างเอาพอ คร่าวๆนะครับว่างานนี้มันมีอะไรนะครับกติกาอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกันตัวข่าวนะครับเขาบอกว่าใครที่ถือเหรียญ IOST เนี่ยจะมีข่าวดีเนื่องจากทาง IOST Foundation และ IOST Token นะครับจะมีการจัด อีเวนต์พิเศษในวันที่ 30 กันยายนนั้น คนที่นะครับเข้าไปถือเหรียญ IOST เนี่ยในแพลตฟอร์ม ของ Bitkub นะครับฉะนั้นแพลตฟอร์มอื่นผมยังไม่รู้นะครับว่าเขามีกิจกรรมนี้หรือเปล่านะครับแต่ทาง Bitkub เนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมฉะนั้นใครที่ถือเหรียญ IOST ใน Bitkub เนี่ยก็จะได้เหรียญนะครับที่ชื่อ Donnie Finance หรือ Don นะครับ DON นะครับเดี๋ยวก็ดูภาพตรงหน้าปกได้เลยว่าเหรียญ DON เป็นยังไงนะครับเขาได้ประกาศ AirDrop นะครับ AirDrop คือการเข้าไปทำกิจกรรมอะไรพิเศษแล้วเขา ทางองค์กรจะมีการแจกรางวัลให้นะครับตามเงื่อนไขที่กำหนดฉะนั้นเงื่อนไขที่กำหนดคือเหรียญดอนนะครับจำนวน 10% ของเหรียญดอนทั้งหมดนะครับคือเขาจะมีการคัดสรรอยู่แล้วแหละว่าเหรียญดอนเนี่ยเขาจะให้เรากี่เหรียญนะครับให้แก่ผู้ถือ IOST ผ่าน AirDrop ทั้งหมด 2 ครั้งครั้งละ 5% ของดอนทั้งหมดนะครับ ก็ เขาก็จะคิดแล้วนะครับว่า 5% ของเขาเนี่ย ของดอนเนี่ยเขาจะมีการแจกจ่ายให้ กับคนที่ถือเหรียญ IOST ยังไงนะครับน่าจะมีจำนวนจำกัด โดยเหรียญนะครับดอน 5% แรกนั้นจะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ถือ IOST ทั่วโลกนะครับผ่านการ AirDrop ครั้งที่ 1 และ Bitkub เองก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในเดือนกุมภาและเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้นะครับทาง IOST เนี่ยนะครับเขาก็ได้ประกาศเพิ่มนะในครั้งที่ 2 ในช่วง 30 วันที่ 30 กันยายนนะครับ Bitkub ก็มีการเข้าร่วมนะครับกับ IOST อีกครั้งเพื่อจะทำให้กิจกรรมดูน่าตื่นเต้นมากขึ้น ฉะนั้นเหรียญดอนนะครับครั้งที่2เนี่ยจะมีการแจกจ่ายถึง 5% ด้วยกัน ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขดีกว่านะครับของการเข้าร่วม AirDrop เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เงื่อนไขนะครับเขาบอกว่า เงื่อนไขกับการเข้าร่วม AirDrop เนี่ยคือลูกค้าที่ประสงค์จะเข้าร่วม AirDrop ต้องถือเหรียญ IOST ในกระเป๋า Bitkub ณ เวลา 3 โมงนะครับของเวลาในประเทศไทยนะครับของวันที่ 30 กันยายนปี 2564 เพื่อให้บริษัทดำเนินการ Snapshot นะครับ Snapshot น่าจะเป็นเรื่องของการตรวจนะครับใครมีความรู้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาตรงนี้ได้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการตรวจนั่นแหละนะครับว่า เขาเนี่ยหรือคนที่เข้าร่วมเนี่ยถูกต้องตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับจำนวนเหรียญ IOST และนำไปคำนวณการแจกจ่ายเหรียญดอนต่อไปนะครับเพราะว่ามันก็ต้องไปตามเงื่อนไขนั่นเอง ฉะนั้นเงื่อนไขนะครับที่จะไม่สามารถเข้าร่วม AirDrop ได้จะมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือมีการขายเหรียญ IOST ก่อนที่จะมีการ เข้ากิจกรรมนะครับฉะนั้นใครไม่ถือ IOST เนี่ยอยู่ระหว่างนะครับกิจกรรมก็จะไม่ได้เหรียญดอนหรือ Donnie Finance นะครับอย่างที่2คือมีการซื้อหลังกิจกรรมก็ไม่ได้นะครับต้องถือและเงินจำนวนนั้นต้องอยู่นะครับเขาจะคิดจากสัดส่วนเปอร์เซ็นต์จากเงินจำนวนนั้นนะครับจากเหรียญ IOST ที่อยู่ใน wallet ของเรานะครับฉะนั้นใครซื้อทีหลังนะครับถือว่าพลาดมากฉะนั้นเวลาคุณต้องจำไว้ดีคือบ่าย 3 โมงนะครับของวันที่ 30 กันยายนนะครับแล้วอย่างที่ 3 คือจำนวนเหรียญ IOST เนี่ยที่ถอนออกและสำเร็จก่อนเวลา snapshot นะครับ snapshot น่าจะเป็นการตรวจนะครับหรือในเวลากิจกรรมนั่นแหละนะครับใครมีความรู้ตรงนี้สามารถเสริมเข้ามาได้นะครับที่ถอนออกสำเร็จก่อนเวลานะครับก็คือมีการถอนออกไปนะครับคือเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับไม่ยอมที่จะให้มันเป็นเหรียญ IOST นะครับใน กระดานของ Bitkub ที่เราถือครองเหรียญ IOST ก็จะประกาศเป็นโมฆะทันทีอันที่ 4 คือจำนวนเหรียญ IOST ที่ฝากเข้ายังไม่สำเร็จนะครับ ก่อนถึงเวลาของการ snapshot 4 นะครับคือเรื่องของเหรียญนะครับที่ IOST ที่ยังฝากเข้ามาไม่สำเร็จก่อนเวลา snapshot ก็จะไม่ได้รางวัลทันทีนะครับก็มีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับที่เป็นข้อกำหนดนะครับไม่ว่าจะ 1 คือมีการขายก่อนนะครับที่จะมีกิจกรรมหรือมีการซื้อหลังที่จะมีกิจกรรมและอย่างที่ 3 อย่างที่ 4 คือ โดยเฉพาะอย่างที่3นะครับคือมีการถอนเหรียญออกไปนะครับเพื่อเราเอาเหรียญนั่นไปแปลงหรือใช้อย่างอื่นเนี่ยก่อนที่จะมีกิจกรรมนะครับ และก็มีการฝากเหรียญเข้ามานะครับแต่ปรากฏว่าเหรียญเนี่ย ยังมีการฝากเข้ามาเป็นสกุลเงิน IOST เนี่ยที่ยังไม่สำเร็จนะครับในระบบก็จะถูกประกาศเป็นโมฆะทันทีก็จะมีเงื่อนไขของเรื่องเวลาด้วยนะครับเมื่อกี้เงื่อนไขของการฝากเหรียญนะครับเงื่อนไขของเวลาคือ Bitkub จะปิดระบบนะครับฝากถอน IOST วันที่30กันยายนณเวลาบ่าย 3 โมงนะครับเวลาของประเทศไทยนะดังนั้นการทำกิจกรรม AirDrop จะมีบ่าย 3นะครับเขาจะปิดทันทีตั้งแต่เที่ยงนะครับและระหว่างที่เขามีการปิดนะครับฝากถอนก็ยังซื้อขายได้ตามปกตินะครับ2นะครับคือเวลา 3 โมงจะเป็นเวลาในช่วงการทำกิจกรรมนะครับฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับ Member หรือ User ของลูกค้าด้วยนะครับในเวลาในการประเมินว่าจะมี AirDrop ในแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็ต้องรอกันหน่อยนะครับให้ระบบมันประมวลผลเสร็จก่อนท้ายนะครับ Bitkub จะมีการเปิดนะครับระบบฝากถอนเหรียญ IOST หลังจาก Bitkub และทีมผู้สร้าง IOST นะครับดำเนินการ Snapshot ที่สำเร็จจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับคืออย่างแรกคือถ้าเกิดมีการซื้อขายเหรียญนะครับและกติกาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของบ่าย 3 โมงของวันที่ 30 กันยายนนะครับที่จะเป็นเวลาในการ ให้รางวัลนะครับหรือ AirDrop นั่นเอง2นะครับคือการซื้อขายเหรียญ IOST เนี่ยเราได้ เหรียญ Donnie Finance มาหรือเหรียญดอนเนี่ย คุณจะต้องเข้าใจความเสี่ยงก่อนว่าเหรียญดอนเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ฮิตหรือติดนิยมอะไรนะครับหรือยังไม่มีการเทรดนะอย่างกระดาน Binace ยังไม่มีเลยฉะนั้นเหรียญดอนคุณต้องเข้าใจความเสี่ยงด้วยถ้าคุณได้ฟรีมานะครับเหรียญดอนเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าบางครั้งคุณมีการซื้อขายเนี่ยมันมีความเสี่ยงฉะนั้นทางกระดานเทรดจะไม่รับผิดชอบอะไรหรือทาง Bitkub จะไม่รับผิดชอบอะไรสุดท้ายนะครับคือเรื่องของ AirDrop เนี่ยมันจะพิจารณาเรื่องของราคาด้วยนะครับว่าคุณจะได้รางวัลหรือเปล่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ IOST จริงหรือเปล่านะครับเราก็ต้องว่ากันอีกทีตามเงื่อนไขทางที่บริษัทให้นั่นเองโอเคครับเรามาดูช่วงสุดท้ายด้วยกันนะครับเป็นเรื่องกราฟนะครับเราจะเห็นว่าในต้นเดือนนะครับในต้นปีนี้ที่มีการ AirDrop เนี่ยครั้งแรกนะครับเดือนกุมภากับเดือนมีนาเนี่ยส่งผลทำให้ราคาของเหรียญ IOST เนี่ยมีการปรับขึ้นนะครับจากช่วงอยู่ประมาณแค่ 0.0200 ดอลลาร์นะครับปรับขึ้นไปถึง 0.0600 นะครับ มีการปรับขึ้น เราต้องเข้าใจนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการขึ้นของราคา Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ Bitcoin ราคาขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดเทียบกันนะครับในเดือนกันยายนนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะมีความเสี่ยงไหมนะครับในการถือเหรียญ IOST แล้วจะราคาพุ่ง คุณต้องเข้าใจเรื่องของ time frame ก่อนนะครับ เรื่องของ timeline ก่อนนะครับว่าในช่วง กุมภากับมีนา เหรียญ IOST นะครับจะมีการขึ้นล้อไปตาม Altcoin Ethereum และ Bitcoin นะครับ แต่เดือนกันยายนนะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่ และความเสี่ยงนี้คืออะไร ผมก็เทียบจากตรงนี้นะครับของปี 2019 นะครับ เพราะปี 2020 เนี่ย Bitcoin มันเกิด halving นะครับ ฉะนั้นปลายปีราคามันจะมีการวิ่งนะครับ ผมก็จะไม่มีการเอามาเทียบนะครับในช่วงของปลายปีนะครับว่าเหรียญ IOST เป็นยังไง แต่ผมเชื่อนะครับในสถิติตรงนี้นะครับ เหรียญ IOST มีการเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ช่วงเดือนเมษายนเราก็จะเห็นว่าราคาของ IOST มีการพุ่งแบบปรี๊ดเลยมาที่ 0.0300 นะครับ แล้วก็ภายในไม่เวลาระยะเวลาไม่นานนะครับ ก็ตกลงมาทันทีที่ 0.0110 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มีการตกลงมานะครับ แล้วก็ กราฟเนี่ยมีการเทลงมาตลอดเลยจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ เดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ เราก็มานิ่งเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มาขึ้นอีกทีในช่วงของ เดือน ปี 2021 เลยนะครับ มีการนิ่งมาตลอดนะครับงั้นใครที่คิดว่าเหรียญ IOST เนี่ยจะเป็นตัวเก็งกำไรในปลายปีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีหลายบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่าราคาของ IOST เนี่ยจะขึ้นนะครับมาถึงราคาทำ all time high อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าดูจากปีทรงของปี 2019 เนี่ยหลังจากสิงหาตุลานะครับ ก็เห็นว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่ใกล้ที่สุดของราคาบิตคอยน์ที่จะลงด้วยนะครับฉะนั้นต้องดูปัจจัยของราคาบิตคอยน์ด้วยนะครับ ว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะครับ หรือราคาของ Ethereum นะว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าราคาพวกนี้มันก็ยึดตามนั้นแหละนะครับ แต่ว่างานอันนี้นะครับ มันจะมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเทียบตามสถิติอันนี้เราก็บอกได้ว่าราคาในตอนปลายปี ถ้าเกิดคุณสะสมเยอะๆแล้วอยากได้เหรียญ ดอนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยแรก ปัจจัยที่2นะครับคือเรื่องของการถือเหรียญ IOST เนี่ยนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยมันจะมีอีเวนต์พิเศษไหมนะครับสำหรับเหรียญนี้ผมบอกเลยนะว่ามีนะครับมี partner เป็นจำนวนมากเลย ฉะนั้นเดี๋ยวผมไปบอกเรื่องของ partner นะครับในคลิปอื่นๆอีกทีนะครับว่าเหรียญ IOST เนี่ยสามารถไปถึงระดับนั้นได้หรือเปล่านะครับ ต้อง สรุปตรงนี้นะครับว่ามันมีนะครับและเหรียญ IOST อาจจะไปได้ด้วยนะครับแต่เราจะดูได้นะครับก็ต้องไปตามข่าวหลังๆด้วยกันนะครับว่า IOST จะมีงานอีเวนต์พิเศษปลายปีไหมมี partner พิเศษปลายปีไหมที่จะทำโครงการหรือโปรเจกต์เนี่ยให้สำเร็จร่วมกันนะครับผมบอกเลยว่าเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นแยกเอาดูเอาละกันถ้าเกิดคุณเชื่อสถิติในปี 2019 นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับราคาเหรียญ IOST อาจจะมีปัจจัยคือยังไม่มี partner อะไรเข้ามานะครับแต่มันมีความเสี่ยงอยู่ที่ ก่อนปีที่ Bitcoin เกิดการ halving นะครับ ราคา Bitcoin ไม่ได้วิ่งไปถึงขนาดนั้นนะครับราคาก็จะมีการนิ่งอยู่เสมอนะครับถ้ามาเทียบกับปีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าราคามันจะนิ่งนะครับผมก็เอาไปเทียบกับ Bitcoin นะครับปี 2018-19 นะครับเพราะ 2017 มันเกิด halving นี่นะครับปลายปีราคามันจะกราฟมันจะนิ่งทันทีเลยนะครับ18 กับ 19 เนี่ยเหมือนกันนะครับนั้นโดยทั่วไปนะครับผมบอกเป็นไปได้ทั้ง2ด้านนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะเก็บเนี่ยราคามันอาจจะไม่ได้ไปตามที่คุณคิดก็ได้นะครับและมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณเก็บตอนนี้ นะครับแล้วผลปรากฏว่าราคามันดีอยู่นะ แต่เมื่อเกิด AirDrop เกิดขึ้นนะครับในช่วงของวันที่30กันยายนเป็นไปได้เหมือนกันว่า ถ้าคุณลองเสี่ยงดูว่า คุณไม่อยากได้เหรียญดอนแต่อยากได้เหรียญ IOST เนี่ยที่ราคาถูกอันเนี้ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าคุณไปเก็บตอนนั้นนะครับแล้วมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเวลานั้นน่ะ ราคาของ IOST เนี่ยอาจจะถูกลงและคุณ สามารถเข้าไปช้อนซื้อเลยก็ได้นะครับฉะนั้นคุณก็ต้องจัดการกับความเสี่ยงเอานะครับว่าคุณจะ ทำยังไงนะครับว่าคุณจะจัดความเสี่ยงเอาว่าคุณอยากจะได้รางวัลเนี่ยหรืออยากจะได้เหรียญ IOST ที่เก็งกำไรในราคาถูกเพราะอย่าลืมนะครับว่าเหรียญดอนเนี่ย มันยังไม่ได้ติดตลาดขนาดนั้นนะครับฉะนั้นราคามันต้องนิ่งแน่ๆนะครับนั้นคุณจัดความเสี่ยงเอาว่าคุณจะเก็งกำไรหรือว่าคุณจะเอารางวัลนะครับ แนะนำนะครับทั้งสองอย่างนะครับ แต่คำพูดของผมนะครับไม่ได้ถูกเสมอไปต้องดูในเวลานั้นด้วยว่าเหรียญ IOST จะต่ำหรือเปล่านะครับแต่จากการคาดการณ์ของผมเนี่ยเป็นไปได้ว่าในช่วง เวลาที่เกิดอีเวนต์เนี่ยนะครับแล้ววันที่เกิดอีเวนต์ราคาเหรียญ IOST จะมีการปรับตัวลงอีกนะครับและมันจะมีช่วงเวลาที่ช้อนน่าสนใจเหมือนกันฉะนั้นคุณต้องดูความเสี่ยงตรงนี้เอานะครับจัดการเอาตัดสินใจเอาเพราะคุณเนี่ยห้ามซื้อห้ามขายนะครับเพราะว่าเวลามันไม่มีกำหนดนะครับที่จะมีความเสี่ยงในณเวลานั้นลองจัดการความเสี่ยงของคุณเอาสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีกลุ่มสำหรับ IOST โดยเฉพาะนะครับกลุ่มนี้จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ IOST ติดตามข่าวสาร เราจะมี Network มีกลุ่ม LINE ของเรากลุ่ม IOST ก็สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆเผื่อมีเพื่อนๆที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ IOST และก็สามารถที่จะทำ IOST ไปด้วยกันนะครับลงทุนไปด้วยกันก็ลองดูนะก็มาขอได้ที่เพจนะครับหรือไม่ก็หาที่แถบชุมชนเอานะ ถ้าเกิดหาไม่เจอก็ไปที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์หรือ QR code ไปให้นะครับกลุ่ม IOST ผมจำกัดจำนวนแค่ 400-500 คนเท่านั้นนะครับในกลุ่ม ต่อ 1 กลุ่มนะครับนั้นใครมาทีหลังเนี่ยคงต้องปัดไปอีกกลุ่มหนึ่งเราก็คงนานพอสมควรนะครับเพราะเหรียญ IOST เนี่ยยังไม่ได้มีคนหรือสมาชิก ที่นิยมมากขนาดเท่ากับ ADA หรือ Cardano นะครับก็ต้องลองวัดใจดูว่าคุณจะสามารถเข้ามาได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับที่เป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์ของเรา สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับสุดท้ายนี้นะครับเราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน และสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า IOST จะมูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ